สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้นะฮะเราได้ทำบ่อปลา นะครับบ่อปลานะฮะ ทีนี้จะมาแนะนำครับแนะนำตัว เป็นปูนนะครับปูนซีเมนต์กันซึม นะครับปูนซีเมนต์กันซึมนะครับสำหรับ กันน้ำซึมน้ำรั่วต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำว่า ตัวไหนที่ใช้แล้วเจ๋งดีนะครับตัวเนี้ยมันเป็นขอบบ่อนะครับก็เป็นขอบบ่อธรรมดานะครับแล้วเราก็ซื้อฝาปิดมานะครับมันเป็นขอบบ่อนะครับมันเป็นขอบบ่อ1บ่อกว้างเมตรยี่แล้วเราก็ซื้อฝามานะครับฝาก็200กว่าบาทขอบบ่อก็200กว่าบาทนะครับจะมาทำบ่อปลาคาร์ฟนะฮะทำบ่อปลาคาร์ฟแต่ทีเนี้ยไอตัวเรื่องของเรื่องตรงเนี้ย ผมก็ไม่ได้ว่าจะมาแนะนำในการทำหรอกแต่ทีนี้จะมาแนะนำไอ้พวกที่ว่าน้ำซึมน้ำรั่วปัญหาต่างๆนานานะครับสำหรับไม่ว่าจะปูนรอยร้าว นะฮะไม่ว่าจะหลังคารั่วพื้นรั่วกระเบื้องแตกหรืออะไรต่างๆนะครับตัวนี้นะครับจระเข้ Flex Shield นะครับผสมใส่น้ำนะครับผสมใส่น้ำให้ละเอียดนะครับอัตราส่วนในการผสม ก็อยู่ข้างถังก็มีให้บอกนะครับถังนี้ก็จะอยู่400กว่าบาทนะครับ400กว่าบาทก็แล้วแต่ร้านค้าเนาะถังใหญ่ถังเล็กมีหมดนะครับแล้วแต่เราจะใช้งานว่าเฮ้ยเราจะใช้งานพื้นที่เยอะขนาดไหน นะครับสำหรับแบบว่าเฮ้ย อ่างปลาน้ำรั่ว เราจะทำอ่างปลาใหม่ทำบ่ออ่างอาบน้ำหลังคา พื้นปูนฝาผนังอะไรต่างๆนานานะครับที่เกี่ยวกับพื้นปูนพื้นกระเบื้องหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันแตกมันร้าวและน้ำซึมน้ำรั่วนะครับเราลองใช้ตัวนี้ดูหรือดาดฟ้าพื้นผิวอะไรต่างๆในสระว่ายน้ำได้หมดนะครับเราก็ผสมใส่น้ำแล้วเอาลูกกลิ้งทาหรือแปรงทาเลย นะครับแต่ตรงนี้นะฮะเราก็จะผสมให้มันเหลวนะฮะแล้วเราก็มาทาคล้ายๆทาเหมือนสีนะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะทา2รอบถึง3รอบถ้ามันเหลือก็3รอบถ้าไม่เหลือก็น่าจะ2รอบ นะครับก็ทาบ่อไปนะฮะทากันซึมไปนะครับตรงจุดตรงไหนที่มันมีรอยร้าวมีรอยที่เป็นรูเราพยายามเอาแปรง จิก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 เข้าไปทับเข้าไปหน่อยนะครับ รับรองใช้ดีรุ่นนี้นะฮะ จระเข้ Flex Shield นะครับก็ เอามารีวิวให้ดูนะครับเผื่อใครเจอปัญหาแบบนี้นะครับนี่นะเห็นก็บอกกันซึมทุกจุดนะฮะทั้งบ้านยืดหยุ่นใช้งานง่ายนะครับจระเข้ Flex Shield นะครับซีเมนต์ทากันซึมนะครับชนิดยืดหยุ่น นะฮะประมาณนี้นะครับ นะฮะตัวนี้สีเทานะครับตัวนี้สีเทานะครับลองดูนะครับก็วิธีการใช้งานเขาก็มีบอกไม่หมดนะครับ เคลียร์พื้นที่ให้สะอาดแล้วเราก็ลงมือทานะครับประมาณนี้ครับก็ มาแนะนำให้ดูนะครับเผื่อใครเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ก็ลองใช้ตัวนี้ดูนะครับ ก็ถังเล็กนะครับ400กว่าบาทนะฮะลองดูนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะอาจจะพอได้ความรู้ในการเกี่ยวกับน้ำรั่วนะครับ เราก็เอามาแนะนำนะฮะแนะนำนะครับ ตัวจระเข้ Flex Shield ครับมาแนะนำให้ลองใช้ดูครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับผม